สวัสดีครับพี่ๆนะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมเซลล์ใจทอโต้นะครับรถมือ2คัดเก็บเป็นบุรีครับวันนี้ผมจัดนะครับรถสปอร์ตซีดานสุดหรูมาให้อีกแล้วครับ Honda Civic FE 1.5 EL Turbo Plus นะครับรถปี 2021 นะครับรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับเลขไมล์ 127,000 โลนะครับค่าตัวคันนี้เราตั้งอยู่ที่ 699,000 บาทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ 12,000 บาท 7 ปี 84 งวด ถ้าสนใจติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่าง add ไลน์หาผมเบอร์นี้ได้เลยครับพี่คันนี้สีขาวล้วนนะครับออปชั่นด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime running light มาครบนะครับตัวรถบอดี้เดิม ทั้งคันนะ ไฟตัดหมอกมีให้นะครับคันนี้ได้เป็นตัวรองท็อปนะครับใครซื้อไปจะไปแต่งตัว RS ก็ได้นะ ล้อแม็กสีเทาปัดหน้าเงานะครับยางดันลอปนะครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานเหมือนแบบนี้เลยกันทรงกันสาดได้มาครบนะครับแล้วก็ได้กระจกตา Honda ทุกบาน นะครับกระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยว LED กุญแจเป็น smart keyless นะครับ เปิดเข้าไปนะครับฝั่งข้างคนขับก่อนเลยนะครับดีไซน์ด้านหน้าค่อนข้างสวยหรูนะ หรูมากนะครับกับ FE คันนี้นะครับตกแต่งมาอย่างสวยงาม นะฮะตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับดีไซน์ค่อนข้างสวยเลยด้านหน้านะครับสวยมากด้านหลังนะครับก็กว้างเช่นเดียวกันนะ กว้างนะครับนั่งสบายนะครับที่เสียบสาย USB มีให้ด้านหลังใช้งานง่ายสะดวกแน่นอนที่พักแขนมีให้ นะครับที่พักแขนมีให้ครบเลย นะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่นะได้กระจกตา Honda ทุกบานนะครับไฟท้ายเป็นแบบ LED ไฟทับทิมด้านหลัง2จุด นะครับ VTEC Turbo ครับนี่ฮะกล้องหลังมีให้เสาอากาศแบบครีบฉลาม นะครับเดี๋ยวดูท้ายกันหน่อยนี่นะฮะ ที่เก็บของด้านหลังค่อนข้างลึกแล้วก็กว้างมากนะครับลึกด้วยกว้างด้วยนะ จากสายตาที่ผมดูแล้วตัวน็อตด้านหลังไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับน็อตเดิม โครงสร้างด้านหลังยางอะไหล่อยู่ครบหมด นี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับใครหาอยู่นี่รอยมาร์กสีโรงงานอยู่ครบ นะครับ VTEC Turbo ครับ นะกับ FE คันนี้ครับนะ สนใจติดต่อมาได้เลยครับพี่ๆครับนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากัน กระจก2บานคู่หน้าปรับขึ้นลงออโต้นะครับที่เหลือเป็นแมนนวลนะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะครับเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเนี่ยครับตัวเสา A เสา B น็อตไม่มีขยับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะสตาร์ทก่อนเลย นี่ นะครับตรงนี้เป็นโหมดการเลื่อนถลายนะ มีครบ นะแล้วก็ที่ปรับระดับตรงนี้นี่ปรับระดับไฟใช่ไหมโอเค ปรับระดับแอร์นะครับดูดิเขาทำเป็นรังผึ้งนะดีไซน์มาสวยมาก นะครับ ตัวจอได้เป็นจอทัชสกรีนแนวตั้งแบบนี้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้หมดนะครับนี่ ปรับหมุนแอร์ซ้ายขวาขึ้นลงได้หมด นะครับดีไซน์ด้านหน้ามาสวยมากนะครับเป็นรังผึ้งตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนคล้ายกับจอดิจิตอลนะเล็กๆแล้วก็ตรงนี้ด้วย นี่มันจะเป็นแบบ ปรับเห็นมากเลยตรงเนี้ยเนี่ย เห็นไหมมันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้เลย สวยมากนะครับ Power Outlet สาย USB นะครับ เกียร์ออโต้ CVT นะครับ Econ Mode นะครับ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามาครบดีไซน์ตรงนี้สวยเป็นสีดำนะครับลวดลายสวยมากที่ใส่แก้วน้ำ2ช่องนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับล็อกเลนเซนเซอร์ด้านหน้าต่างๆนะครับ มาครบเหมือนกันนะครับที่ใส่แว่นมีให้ครบ นะครับนี่เผื่อวัยรุ่นสปอร์ตซีดานนะ กระจกมีให้ครบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันเนี่ยคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 12,000 บาทนะครับ7ปี84งวดนะครับสำหรับใครหา FE ไว้ใช้อยู่ ก็ทักมาได้เลยนะครับนี่เลขไมล์ตรงกลางเป็นจอดิจิตอลนะเลขไมล์ 127,754 กิโลเลขไมล์ตามการใช้งานจริงๆนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเนี่ยปุ่ม Engine Start อยู่ตรงนี้นะครับดับเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ ไป ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็ฝากระโปรงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฉนวนควันความร้อนอยู่ครบนะครับรอยเจาะเดิมนะครับแล้วก็ตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะน็อตเดิม สปอร์ตเม็ดอาร์คเดิมนะครับสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ ตัวน็อตนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับน็อตเดิมน็อตใส่กิฟเลยนะครับน็อตคานน็อต เบ้าโช้คนะครับน็อตสปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆนี่ดูไล่มาเลยนะครับรอย mark รอยแต้มสีโรงงานอยู่ครบหมดนี่ด้านหน้านะครับรอย mark โรงงานอยู่ นี่ นะฮะตัวนงตัวน็อตรอย mark สีโรงงานอยู่ครบหมด นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านมากนะครับ ไม่มีน้ำมันหยดรั่วซึมเลยดูด้านล่างนะครับ นี่ไล่มาเลย น็อต เฮ้ยอ้าวนะครับตัวหัวน็อตเดิมหมดนะครับ นี่ไล่มาเลย เนี่ยห้องเครื่องสะอาดสะอ้านเลยครับ 1.5 EL Turbo Plus นะครับ มีเทอร์โบให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะปี 21 นะครับประมาณนี้สำหรับห้องเครื่อง Civic FE นะครับ สำหรับพี่ๆไหนที่สนใจนะครับ Honda Civic FE คันนี้นะครับ 1.5 EL Turbo Plus ปี 21 นะครับเลขไมล์ 127,000 โลนะครับค่าตัวเนี่ย 699,000 บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ7ปี84งวดสำหรับพี่ๆไหนที่สนใจก็ติดต่อเซลล์จ่ายทอโต้มาได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะครับ add บ้านเขียวมาได้เลย add ไลน์มาได้เลยนะครับนะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฟึบ